เอาเราเริ่มกันเลยนะคะวันนี้อาจจะเลทไปนิดนึงก็ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาระลึกถึง ชั้นเรียนชีวิตที่จำเริญขึ้นที่วันนี้เราอยู่ในเรื่องของการให้โอกาสและให้อภัยขอพระเจ้าอวยพรทั้งผู้พูดและผู้ฟังที่จะได้รับพระพรของพระเจ้าร่วมกันขอพระเจ้าเมตตาช่วยเหลือ ในส่วนที่ยัง ติดขัดไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาไม่ว่าสภาพชีวิตจิตใจของเราจะเป็นยังไงพระเจ้าขอเอาสิ่งเหล่านั้นออกไปและขอเติมเต็มด้วยพระวิญญาณและเคลื่อนไหวเราทุกคนให้ได้รับกำลังใหม่ๆที่มาจากพระองค์แนวคิดใหม่ๆในทางของพระองค์ร่วมกันยกมอบฝากชั้นนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็ เราอยู่ใน หัวข้อชีวิต7ด้านสู่การเติบโตในพระคริสต์นะคะ ด้านนี้ชื่อว่าด้านให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยนะคะเรามาอยู่ในบทที่2และบทแรกเนี่ยเราพูดถึงการที่ไม่เป็นที่ยอมรับหรือการถูกปฏิเสธแน่นอนว่าเชื่อว่าเราทุกคนในชีวิตเราไม่ครั้งใดก็ครั้งหนึ่งเราเคย เป็นที่ไม่ยอมรับของบางคน และเราอาจจะถูกปฏิเสธมาหรือบางทีเราก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ยอมรับคนบางคนและปฏิเสธบางคนด้วยนะคะแต่ในหัวข้อวันนี้เมื่อผ่านบทที่1มาแล้วเราจะพูดถึงบทที่2ในวันนี้ก็คือ การตัดสินผู้อื่นนะคะ แล้วก็ในการตัดสินผู้อื่นเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับการปฏิเสธการไม่ยอมรับคนอื่นเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินคนอื่นหัวข้อนี้จึงเป็นหัวข้อในบทที่2ที่เรียนกันออกมานะคะ เมื่อเรา ไม่ให้ การให้โอกาสแล้วก็การให้อภัยเนี่ย เป็นสิ่งที่พระเจ้า หนุนใจเรานะคะเมื่อเราอยู่กันเป็นกลุ่ม บุคคลต่อบุคคลหรือคนหนึ่งต่อกลุ่มคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีวงจรของการปฏิเสธที่เกิดขึ้นอย่างที่เราได้เรียนมาแล้วแล้วก็เกิดสิ่งที่เราทำก็คือต้องให้เกิดการวงจรปฏิเสธย้อนกลับพูดสักนิดอาจจะแบบอ้อนึกออกละอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำยังไงเราจะหลุดจากวงจรนั้นได้เราพูดกันไปแล้วนะคะในบทที่1วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการตัดสิน ผู้อื่นด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นก็อยากจะให้ดูใน หัวข้อสำคัญนะคะพระคำสำคัญของบทนี้ก็อยู่ใน พระธรรมลูกานะคะบทที่หัวข้อที่36และก็37นะคะ อยู่ที่หน้า100นะคะ ชั้นเรียนนี้ใครพร้อมได้เปิดได้พร้อมอ่านได้เลยนะคะเป็นการช่วยในบทเรียนที่จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ ข้อแรกทุกคนยังไม่พร้อมนะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่าท่านทั้งหลายจงมีความเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่านมีพระทัยเมตตากรุณา อย่าวินิจฉัยโทษเขาและท่านทั้งหลายจะไม่ได้ถูกวินิจฉัยโทษ อย่ากล่าวโทษเขาและท่านทั้งหลายจะไม่ถูกกล่าวโทษจงยกโทษให้เขาและเขาจะยกโทษให้ท่านนะคะ ในส่วนนี้นะคะ อยากจะหนุนใจเราอีกต่อนะคะด้วยการเล่าบางอย่างให้ฟังนะคะก็ ในวันสุดท้ายนะของสงครามกลางเมืองนะคะ ในเวลาผ่านมานานแล้วนะคะของ สงครามกลางเมืองของอเมริกานะคะตอนช่วงนั้น ก็ ในวันสุดท้ายเนี่ยมันมีการต่อสู้ระหว่างฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้นะคะ แม่ทัพนะคะนายทหารสำคัญนะคะชื่อโจชัวแชมเบอร์เลนนะคะเป็นผู้บังคับบัญชา ฝ่ายเหนือนะคะ ก็แล้วก็ทหารของพวกเขา ในวันที่สิ้นสุดเนี่ยพวกเขาได้รับชัยชนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะยืนเรียงกันมีถนนเส้นหนึ่งเขายืนเรียงกันทั้งสองฝั่งเลยของถนน เรียงกันยาวเลยถนนฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะแล้วในขณะนั้นก็ให้ทหารที่เป็น กองทหารฝ่ายใต้ ที่ยอมจำนนลงเดินผ่านตรงกลาง พวกเขาสงครามกลางเมืองเราย่อมรู้ว่าไม่ใช่เป็นการต่อสู้ระหว่างประเทศแต่เป็นสงครามที่ต่อสู้กันเองระหว่างพลเรือนนะคะด้วยความที่มีความขัดแย้งสิ่งหนึ่งที่ นายทหารโจชัวแชมเบอร์เลนเนี่ยได้ทำก็คือว่า เขาก็บอกว่าเขาสั่งทหารของเขาซึ่งตั้งแถวอยู่ทั้งสองฝั่งของถนนเนี่ย เพื่อที่จะให้ผู้ที่แพ้เนี่ยเดินตรงกลางเนี่ยเขาสั่งว่า มีคำสั่งว่า อย่า พูดในสิ่งที่ หรือทำในสิ่งที่ฉลาดที่สุดที่พวกเราฝ่ายชนะควรจะ ทำแล้วก็น่าประทับใจที่สุดก็คือ เมื่อ พวกเขาเดินผ่านคนที่ยอมแพ้เดินผ่านเนี่ย ให้ทำความเคารพคนที่เดินผ่าน และไม่มีถ้อยคำใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหมิ่นหรือว่าเป็นการ แสดงอาการเยาะเย้ยหรือว่าคำพูดที่ ส่อให้เกิดความ ระคายเคืองหรือบาดหมางกับผู้ที่เป็นฝ่ายแพ้ เมื่อมีการ ฝ่ายใต้เดินผ่านตรงกลาง ทั้งสองข้างที่เป็นผู้ชนะก็ยกดาบยกปืนของตนเองเพื่อทำความเคารพผู้แพ้ที่เดินตรง ผ่านสิ่งที่ได้ในวันนั้นเนี่ยมีความสำคัญมากก็คือ กองทัพทั้งกองทัพกลับมารวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ นะคะด้วยการกระทำเหล่านั้นนะคะนั่นก็คือแทนที่เราจะยก ปืน ยกมีดต่างๆขึ้นต่อสู้กันแต่เรายกสิ่งที่เรามีอยู่นั้นเพื่อให้เกียรติต่อกันนะคะนั่นก็คือเป็นท่าทีที่ถูกต้องนะคะของการ ใช้ชีวิตในการที่จะ เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินผู้อื่นนะคะ พระเจ้าตรัสเอาไว้นะคะในพระธรรมลูกาบทที่6ข้อที่36เนี่ยนะคะถึงการให้อภัยว่า พระองค์ช่วยให้เราเข้าใจว่ามันมีความแตกต่างระหว่าง คนที่ได้รับพระคุณกับคนที่ไม่ได้รับพระคุณนะคะคือคนที่ได้รับการอภัยจากพระเจ้าพวกเขาจะแตกต่างจากคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด ในฐานะของเราที่เป็นผู้เชื่อเราต้องทำสิ่งที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปไม่ได้นั่นคือการที่เรายินดีที่จะให้อภัยและก็รักศัตรูของเรา พระเยซูจึงบอกว่าจงมีความเมตตาเหมือนที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้นะคะลูกาบทที่6ข้อที่36 37เนี่ยว่าจงมีความเมตตาเหมือนอย่างที่พระบิดานะคะของท่านมีพระทัยเมตตากรุณานะคะ ก็เมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้ก็ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของการตัดสินผู้อื่นเนี่ยให้เราลองทบทวนพิจารณาหลักการนี้นะคะที่พระเยซูทรงมอบไว้เป็นพระวจนะของพระองค์เนี่ยว่าหลักการนี้เราใช้หลักการนี้ในการให้อภัย และก็ความรักสำแดงความเมตตาต่อกัน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในที่ทำงานไหม สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในครอบครัวของเราไหม แล้วก็มันส่งผลยังไงบ้างเมื่อเราใช้ความรักความเข้าใจเป็นเครื่องเยียวยามากกว่าการ ใช้การตัดสินหรือ วิธีการคิดของเรานะคะก็ อยากจะหนุนใจนะคะว่าพระคุณของพระเจ้านะคะก็สะท้อนผ่านทางผู้ที่ใช้พระวจนธรรมใช้หลักการของพระองค์ในการดำเนินชีวิต พระวจนธรรมของพระเจ้าก็พิสูจน์ให้เห็นว่า เป็นยังไงคะเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เมื่อเอซาว ได้สวมพี่ชายนะได้สวมกอดน้องชายที่คดโกง นั่นคืออภัยใช่ไหมคะ นั่นคือการอภัยในปฐมกาลบทที่33ข้อที่4นะคะหรือเมื่อซักเคียสกลับใจ พระเยซูเป็นไงคะ ให้อภัยนะคะแล้วก็พ่อที่วิ่งออกไปรับลูกที่ เป็นบุตรน้อยหลงหายนะคะในลูกาบทที่15เราเห็นการคืนดีเราเห็นการไม่ตัดสินแต่เราเห็นการให้อภัย การให้โอกาสเกิดขึ้นนะคะดังนั้นด้วยพระคุณของพระเจ้าก็ ขอให้เรายุตินะคะ ทุกสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในความคิดจิตใจของเราขอให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายถ้าหากว่าบังเอิญมีสิ่งใดในใจแล้วว่าพระเจ้าหนุนใจให้เรานึกได้นะว่าเรากำลังตัดสินคนอื่นหรือเรากำลัง ทำในสิ่งบางอย่างนะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ความขมขื่นใจของเราความขัดเคืองระหว่างเรากับศัตรูของเราก็ดีหรือการถูกปฏิเสธการตัดสินใดๆเนี่ยวันนี้จะหายไปจากจิตใจของเรา ขอเรารับการเติมเต็มโดยพระคุณของพระเจ้านะคะแล้วเมื่อเราผ่านตรงนี้ไปนะคะเราก็จะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะเรื่องของ การตัดสิน ผู้อื่นนะคะ การที่พระเจ้าเนี่ย ให้อภัยกับเราแล้วก็พระเจ้ายอมคืนดีกับเราเนี่ย ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนบริสุทธิ์หรือเป็นคนดีเพียงพอพระเจ้าถึงทำอย่างนั้นแต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าของเราเปี่ยมด้วยพระกรุณาคุณและก็พระเมตตา พระองค์จึงให้อภัยนะคะกับเราวันนี้เป็นเวลาที่เราต้องสำรวจตัวเราเองแล้วก็ถามตัวเราเองว่า เรามีแนวโน้มที่จะไม่อดทนกับ คนที่ทำผิดกับเราหรือเปล่านะคะบางทีเราอาจจะคิดว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยเราอาจจะคิดในใจว่าโอ้ สิ่งที่เขาทำเราไม่มีวันทำหรอกฉันไม่มีวันทำอย่างนั้นแน่ๆเลยแต่ให้เราพิจารณาคำอุปมาของ พระเจ้าที่ให้ไว้ในพระคัมภีร์นะคะเดี๋ยวถ้าใครเปิดท่านนะเปิดอ่านในลูกาบทที่18นะคะข้อที่9ถึงข้อที่14อ่าน2คนก็ได้ค่ะใครพร้อมเปิดได้เลยนะคะอยู่ที่หน้า125ค่ะ
สำหรับบางคนที่วางใจในตนเองว่าเป็นคนชอบธรรมและได้ดูหมิ่นคนอื่นนั้น พระองค์ตรัสคำอุปมานี้ว่า มีสองคนขึ้นไปอธิษฐานในบริเวณพระวิหาร คนหนึ่งเป็นฟาริสี และคนหนึ่งเป็นพวกเก็บภาษี คนฟาริสี ยืนนึกในใจของตน อธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์โมทนาขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่น ซึ่งเป็นคนโลภอธรรมและคนล่วงประเวณี และไม่เป็นคนเก็บภาษีเหมือนเขา ในสัปดาห์หนึ่งข้าพระองค์ถืออดอาหารสองหน และของสิ่งสารพัดซึ่งข้าพระองค์หาได้ข้าพระองค์ได้เอาสิบชักหนึ่งมาถวาย
ฝ่ายคนเก็บภาษีนั้นยืนอยู่แต่ไกล ไม่แหงนดูฟ้า แต่ตีอกของตนว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดพระเมตตาแก่ข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิด เราบอกท่านทั้งหลายว่า คนนี้แหละเมื่อกลับไปยังบ้านของตนก็นับว่าชอบธรรม มิใช่อีกคนหนึ่งนั้น เพราะว่าทุกคนที่ยกตัวขึ้นจะต้องถูกเหยียบลง และทุกคนที่ได้ถ่อมตัวลงจะต้องถูกยกขึ้น
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของขอบคุณมากเป็นเรื่องของฟาริสีและก็คนเก็บภาษีนะคะอันนี้ คำอุปมานี้แสดงให้เราเห็นนะคะเรื่องราวนี้ทำให้เราเห็นว่ามีการตัดสินประเภทหนึ่งเกิดขึ้น ระหว่าง ฟาริสีและก็คนเก็บภาษีพวกฟาริสีก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองเขาคิดว่าตัวเองเหนือกว่าใช่ไหมคะแล้วก็ดีกว่าด้วยทั้งเหนือกว่าแล้วก็ดีกว่าอีกคนหนึ่งก็คือคนเก็บภาษีนะคะทัศนคติ ในการที่คนหนึ่งมีต่ออีกคนหนึ่งเนี่ยด้วยความคิดที่ดูหมิ่นแล้วก็ประเมินคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังสอนเราว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มจะตัดสินคนอื่นเนี่ยนะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่อาจจะเข้าใกล้พระเจ้าได้มากยิ่งขึ้น เราไม่มีวันจะเข้าใกล้พระเจ้าได้มากขึ้นถ้าใจของเราเนี่ยประเมินคนอื่นตัดสินคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะคะก็C.S. Lewis เนี่ยเขาเขียนเขาได้กล่าวเอาไว้นะเขาเขียนไว้ว่าการมองต่ำไว้เป็นแบบ เป็น ไว้มีอยู่แบบหนึ่งว่า อาจจะเป็นปัญหาของเราก็ได้คือว่าพระเจ้าทรงอยู่เหนือเราในทุกๆด้านอย่างไม่อาจเทียบได้เราไม่มีทางรู้จักพระเจ้าได้ตราบใดก็ตามที่เรามีจิตใจที่เย่อหยิ่ง คนที่เย่อหยิ่งมักจะมองเห็นสิ่งต่างๆและผู้คน ที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าตนเองและแน่นอนว่า เมื่อ มองต่ำ เมื่อเรามองต่ำเมื่อไหร่เราก็จะไม่มีวันเห็นสิ่งที่อยู่สูงกว่าเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองดูหมิ่นดูแคลนอย่างฟาริสีเนี่ยกำลังดูหมิ่นดูแคลนคนอื่นเขามองว่าคนนั้นก็ขูดรีดคนนี้ก็อาธรรมล่วงประเวณีเก็บภาษีบ้างนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเผอิญเขาเข้ามาใน วิหารแห่งเดียวกันเพื่อนมัสการพระเจ้า คนเก็บภาษีตระหนักว่าตัวเองเป็นคนบาปนะคะแล้วก็เมื่อเข้ามาก็มาอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าขอพระเมตตาของพระเจ้าช่วยเหลือชีวิตของเขา ความเย่อหยิ่งเนี่ย ของฟาริสี เมื่อเข้ามาหาพระเจ้าแทนที่จะ มองไปที่พระเจ้าเนาะแต่กลับมองไปที่คนอื่นแล้วก็บอกกับพระเจ้าว่า เขาดีกว่าอย่างนู้นอย่างนี้ความเย่อหยิ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่โบราณกาลนะคะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ดีเนาะเมื่อมีทูตสวรรค์ทูตสวรรค์ก็กบฏต่อพระเจ้าด้วยการเย่อหยิ่งเนาะแล้วก็กลายมาเป็นมารซาตานนะคะแล้วก็เกิดขึ้นกับเอวาแล้วก็อาดัมด้วยด้วยการที่เขาปรารถนาจะเป็นเหมือนพระเจ้านะคะ มือที่เอื้อมออกไปหยิบนั้นก็คือความไม่เชื่อฟังการไม่เชื่อฟังที่มีต่อพระเจ้า แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเย่อหยิ่งก็ยังคงมีมาจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็หลายครั้งในชีวิตของเรา ในบางแง่มุม ในบางวาระโอกาสเราก็มีบางมุมของเราเหมือนกัน ที่ความเย่อหยิ่งเข้ามา ครอบครองแล้วก็จับกุมในชีวิตของเรา นะคะก็ให้นึกถึงคำของเนี่ยนะคะของ C.S. Lewis ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองเห็นคนอื่นต่ำกว่าเราเพ่งมองเห็นสิ่งที่ต่ำกว่า เรามักจะเป็นคนที่เย่อหยิ่งและเมื่อเรามองเราคิดว่าเราอยู่สูงเราไม่ได้มองสิ่งที่สูงกว่าทั้งที่สิ่งที่สูงกว่าเนี่ยมีอยู่แน่นอนคือพระเจ้าผู้ทรงครอบครองนะคะก็ การตัดสินเนี่ย ผู้อื่นเนี่ย ก็เป็นประเภทของหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเรื่องของการกล่าวโทษผู้อื่นนะคะเหมือนอย่างฟาริสีทำก็เขาก็กล่าวโทษคิดว่าตัวเองเหนือกว่าและก็พยายามที่จะจับผิดนะคะผู้ที่ ทำผิดต่างๆนะคะเราคิดว่าตัวเองฉันดีกว่าเธอนะ ฉันดีกว่าคุณ และก็ไม่ชีวิตของฉันไม่มีวันทำอย่างที่คุณทำแน่ ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้เข้ามาในจิตใจให้รู้นั่นเลยว่าความเย่อหยิ่งกำลังเข้ามาในจิตใจของเราแล้ว นะคะไม่ว่าเราจะ เหนือกว่าหรือเป็นต่อยังไงก็ตามแต่เราอย่าทำแบบนั้นในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นการจับผิดคืออะไรคะ การจับผิดก็คือการมองข้ามข้อบกพร่องของตัวเราเอง และขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาความผิดของคนอื่นด้วยในเวลาเดียวกัน ดังนั้นถ้าเราจับผิดคนอื่นเมื่อไหร่นะสองอย่างมาทันทีเลยนะคะ อย่างแรกก็คือ เราคิดว่า เราดีถูกต้องไหมคะเราไม่มีข้อบกพร่องอะไรมองข้ามข้อบกพร่องของตัวเราเองไม่หมดเลยเหมือนพระคำบอกว่าไงไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาไม่เห็นแต่เห็นผงใช่ไหมคะในตาของผู้อื่นนะคะในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาคนอื่นไปด้วยในเวลาเดียวกัน มนุษย์เราเนี่ยแปลกอยู่อย่างนึงเมื่อเราเห็นสิ่งใดก็ตาม ตาเราเห็นความคิดเราจะเข้าไปจับตรงนั้นทันทีเลย และโดยที่ไม่ทันได้รู้หรือคิดอะไรเราเริ่มตัดสินแล้วว่าเอ๊ะนี่ถูกหรือผิดใช่ไหมคะ เป็นมายังไงนะคะดังนั้นเวลาที่เราจะตัดสินคนอื่นเนี่ยก็พระคัมภีร์ก็บอกกับเราสอนเราไว้ว่า สำคัญมากนะคะข้อนี้อยากจะให้ขีดไว้เนี่ยนะคะก็คือว่าพระคัมภีร์สอนว่าถ้าหากว่าเรากล่าวโทษคนอื่นเนี่ย เราก็กล่าวโทษตัวเราเองเมื่อเราตัดสินผู้อื่น เพราะตัวเราเองก็มีความผิดบาป อย่างที่เราเห็นในตัวผู้อื่นด้วยเช่นกัน เราตัดสินคนอื่นเนี่ยเราก็กำลังตัดสินตัวเราเองด้วย เราก็ยังคงเป็นคนบาปเราก็ยังคงมีความผิดนะคะเหมือนในพระธรรมโรมบทที่2ข้อที่1กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นมนุษย์เอ๋ยไม่ว่าท่านจะเป็นใครเมื่อท่านกล่าวโทษผู้อื่นนั้นท่านไม่มีข้อแก้ตัวเลย เมื่อท่านกล่าวโทษผู้อื่นท่านก็กล่าวโทษตัวเองด้วยเพราะว่าท่านที่กล่าวโทษเขาก็ยังประพฤติอยู่อย่างเดียวกับเขานะคะที่พระเจ้าก็เตือนใจเราเนาะที่เราจะมีมุมมองในการตัดสินคนอื่นอย่าง หรือ มีความเข้าใจมีทัศนคติต่อผู้อื่นอย่างเหมาะสมด้วย ถ้าเราคิดว่าการตัดสิน คนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องบางทีมนุษย์เราคิดนะเรามองเห็นแล้วเราก็คิดว่าสิ่งที่เราตัดสินเนี่ยน่าจะถูกแล้วล่ะนะคะเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาทำก็ดูเลวร้ายนะดูไม่เหมาะสมอะไรต่างๆเราก็เลยตัดสินเขาแต่เราก็อยากจะให้เราดูมุมมองของพระเจ้า พระเจ้ามีมุมมองยังไงต่อคนที่ทำผิด พระเจ้ามีมุมมองอย่างนี้ค่ะว่าเพราะว่าผู้ใดรักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมดแต่ผิดอยู่ข้อเดียวผู้นั้นก็เป็นผู้ผิด ธรรมบัญญัติทั้งหมดพระเจ้ากำลังบอกเราว่า ไม่มีใครไม่ทำผิดอ่ะทุกคนทำผิดเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นคนอื่นทำผิดเราควรจะมีมุมมองต่อคนคนนั้นเหมือนอย่างที่พระเจ้ากำลังมองดูในชีวิตเรา เพราะเราเองก็ยังคงทำผิดอยู่เรื่อยๆบ่อยๆสิ่งเหล่านั้นที่ไม่ถูกเราก็ยังอ่อนแอแล้วก็ยังทำอยู่บ่อยๆดังนั้นพระเจ้าบอกเลยว่าไม่มีใครสามารถทำรักษาธรรมบัญญัติได้ทั้งหมดนะเพราะว่าคนก็ ถ้าผิดแค่ข้อเดียวก็ถือว่าผิดนะไม่ใช่ว่าทำ99ข้อถูกผิดแค่ข้อเดียวแล้วจะถูกนะคะดังนั้นธรรมบัญญัติต้องรักษาให้ถูกต้องทั้งหมดพระเจ้ามีความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของการทำผิดพระเจ้าจึงทรงยอมรับคนบาปได้ตลอดเวลานะคะทีนี้เราเข้าสู่วงจรนะคะของการ พิพากษานะคะ บทที่1เราเข้าสู่วงจรของการปฏิเสธกันได้ไหมคะอันนี้เป็นวงจรของการพิพากษาเราเริ่มต้นด้วยว่ามีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ตัวฉันเริ่มเห็นละว่าคนอื่นทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในชีวิตของเราเราเห็นบ่อยๆเลยเดี๋ยวเราก็เห็นละคนนี้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะแล้วก็ทีนี้เมื่อเราเห็นในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้ว พวกเขาเนี่ยไม่ได้ทำตามมาตรฐานที่เราต้องการหรือพวกเขาทำไม่ถูกต้อง ตามมาตรฐานของพระเจ้า เป็นสองสิ่งที่เราต้องพิจารณาแล้วแม้ว่าเขาทำไม่ถูกแต่เขาไม่ทำไม่ถูกใจเรา หรือเขาทำไม่ถูก ตาม พระวจนะของพระเจ้านะคะ ถ้ามีคนทำไม่ทำตามมาตรฐานของเราไม่ทำตามที่เราคิดว่าถูกต้อง พวกเขาก็อาจจะผิดจริงนะหรือ ก็ตามนะคะหรือว่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็ตามสิ่งที่เราจะต้องเห็นต่อไปนะคะไม่ว่าเขาจะผิดอะไรก็ตามขั้นที่สองจะเกิดขึ้นเลยค่ะเกิดว่า พอเราเห็นปุ๊บอย่างที่สองเราไม่ได้บอกว่าตัวเองนะว่าเราจะเลือกตัดสินใจแต่ว่ามันจะตัดสินใจเองเลยนะคะเราจะมองเหตุการณ์นั้นเราก็จะตัดสินใจฉันเลือกที่จะตัดสินใจแล้วก็กล่าวโทษ อันนี้เป็นเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้น บนถนนที่ราบรื่นในสมองเลยค่ะไปเองเลยนะคะโดยที่เราไม่บอกว่าเราจะตัดสินเราอาจจะมารู้ตัวหลังๆเลยก็ได้ว่าอ๋อเราได้ตัดสินเขาไปแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามองแยกออกไปเป็นขั้นตอนเนี่ยเห็นเขาทำผิดต่อมาเราเลือกที่จะตัดสินแล้วก็กล่าวโทษเขาไหม เราจงใจที่จะตัดสินให้คนหนึ่งมีความผิดเพราะว่าเขาทำไม่ถูกหรือว่าบางคนก็ทำในสิ่งที่ไม่สมควรดังนั้นเขาก็ต้องได้รับในสิ่งที่เขาไม่สมควรและ แต่พระเจ้ากำลังบอกกับเราอยู่อย่างหนึ่งว่าไม่ว่าเขาจะผิดต่อเราในทางของมนุษย์หรือเขาจะผิดในตามพระวจนะของพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เมื่อเราตัดสินผู้อื่น เรากำลังทำหน้าที่แทนพระเจ้า ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะตัดสินคนอื่นนะคะ มีผู้ทรงตั้งธรรมบัญญัติและผู้ทรงพิพากษาตัดสินแต่เพียง องค์เดียวคือพระองค์ผู้ทรงสามารถช่วยเราให้รอดได้ และทรงสามารถทำลายเราได้ แต่ท่านเป็นผู้ใดเล่าท่านจึงตัดสินเพื่อนบ้านของท่านนะคะดังนั้นก็ เราอาจจะมีรายชื่อในใจเราเยอะเนาะเลยคิดว่ามีคนที่ทำไม่ถูกหลายอย่างเลยในใจของเราคนนี้เราอยากตัดสินในคนนี้คนนี้คนนี้ไม่ดีคนนี้ขี้เกียจคนนี้ขี้โกงคนนี้อะไรนะ ไม่สัตย์ซื่อต่อเวลาคนนี้ไม่ค่อยทำงานหรืออะไรก็ตามนั้นมันอาจจะมีขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะแต่ว่า วันนี้พระเจ้าก็บอกกับเรานะคะว่าให้เรา ทำหน้าที่ของเรานะคะและการตัดสินเป็นหน้าที่ของพระองค์เราจะมาอยู่หัวข้อสุดท้ายนิดนึงนะคะว่า ตัวอย่างของการตัดสินในพระคัมภีร์ก็พูดถึงตัวอย่างของการตัดสินผู้อื่นไว้นะคะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่พระเยซูแล้วก็สาวกของพระองค์เนี่ยกำลังเดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งของ ชาวสมาเรียนะคะ เพื่อที่จะเตรียมแล้วก็สาวกก็อยากจะให้ชาวสมาเรียเนี่ยได้มีโอกาสได้เตรียมการต้อนรับพระเยซู แต่เราผลในความจริงก็คือพวกเขาไม่ได้ต้อนรับนะคะ ไม่ยินดีได้ต้อนรับพระองค์นะคะอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่9นะคะข้อที่54และข้อ55กล่าวไว้ว่า เมื่อยากอบและยอนสาวกของพระองค์เห็นเช่นนี้ก็ทูลถามว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงต้องการให้ข้าพระองค์เนี่ยขอไฟจากสวรรค์ลงมาทำลายพวกเขาหรือไม่ แต่พระเยซูทรงหันมาตำหนิพวกเขาก็คือยากอบยอนนะพระองค์ตรัสว่า ท่านไม่รู้ว่าจิตใจของท่าน เป็นแบบไหนเพราะบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อทำลายชีวิตมนุษย์แต่มาเพื่อช่วยพวกเขาให้รอดนะคะ ดังนั้นชาวสมาเรียแม้ว่าทำไม่ถูกกับพระเยซูพวกเขาปฏิเสธพระองค์พวกเขาไม่ต้อนรับพระองค์แต่เราเห็นท่าทีพระเยซูตอบสนองยังไงคะ พระเยซูยังทรงตอบสนองคนเหล่านั้นด้วยความรักต่อพวกเขาขณะที่ยากอบและยอน กล่าวโทษ นะแล้วก็ต้องการให้พวกเขาถ้าขอไฟลงมาจากข้างบนเพื่อทำลายเนี่ยคิดว่าจะมีชีวิตรอดไหมคะ น่าจะต้องตายเนาะแต่นี่คือความมุ่งหมายของยากอบและยอนเนี่ยนอกจากจะกล่าวโทษและยังต้องการให้เขาถึงขั้นตายเลยนะคะก็พระเยซูจึงทรงตำหนิเขาทั้งสองคนแล้วก็บอกว่าพระองค์ทรงต้องการ ที่พระองค์มาต้องการให้ชาวสมาเรียเหล่านี้ได้รับความรอดนะคะ ก็ ก็จะหนุนใจไว้น่าจะเวลาหมดแล้วนะคะก็ ตอนนี้ หมดเรียงคะเวลา ก็ แล้วเราจะเข้าไปสู่ขั้นตอนที่3นะคะก็คือเมื่อฉันเห็นคนที่ทำผิดพลาดฉันเลือกที่จะตัดสินแล้วก็กล่าวโทษอย่างที่3รู้สึกไม่ยอมรับพวกเขา นะคะ เอาให้จบ3ขั้นตอนก็แล้วกันนะคะก็คือเรารู้สึกไม่ยอมรับพวกเขา ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเล็กน้อยหรือมันจะใหญ่โตขนาดไหนก็ตามขอพระเจ้าเมตตาช่วยเหลือเรา มีบางคนทำไม่ถูกกับเรานะคะทั้งคนที่รู้จักและคนไม่รู้จัก ขับรถดีๆเราก็มีคนที่ทำไม่ถูกใจเราแล้วนะคะดังนั้นขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะเลือกที่จะตัดสินหรือกล่าวโทษเขาไหมแล้วก็ เมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเป็นไงคะเราไม่ยอมรับพวกเขา เราไม่ยอมรับพวกเขาแล้วการที่เราไม่ยอมรับคนนั้นในที่ทำงานเราคนนั้นในหมู่ญาติของเรา หรือคนนั้นในครัวเรือนเราหรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักเราไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาทำเมื่อเรามีอาการไม่ยอมรับเราคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยจะทำตัวดีขึ้นไหมหรือจะมีผลอะไรกับเขาไหม เขาทำไม่ดีฉันเลยไม่ยอมรับคิดว่าเขาจะทำตัวดีขึ้นไหมคะปรากฏว่ามันไม่ใช่หรอกค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในใจของเขาก็คือคุณไม่ยอมรับฉันเหรอฉันก็ไม่ยอมรับคุณ เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ ไม่ได้ทำให้เกิดความ สิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ผู้อื่นก็รับรู้นะในการปฏิเสธของเราการไม่ยอมรับของเราเขาก็โต้ตอบแล้วก็ตอบสนอง เหมือนอย่างที่เราทำกับเขานะคะดังนั้นการที่เป็นบุตรของพระเจ้าการที่เป็นลูกของพระเจ้าเมื่อเราเลือกที่จะตัดสินแล้วก็ไม่ยอมรับคนอื่นเนี่ย ขอให้เรารู้เลยว่าเขาก็ไม่ยอมรับเราเหมือนกัน เราก็เข้าในวงโคจรของการพิพากษาคนอื่นแล้วคนอื่นก็เข้าสู่ในวงโคจรเพื่อพิพากษาเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าอย่ากล่าวโทษเขาเพื่อพระเจ้าจะไม่ทรงกล่าวโทษท่าน เพราะว่าท่านทั้งหลายจะกล่าวโทษเขาอย่างไรพระเจ้าก็จะทรงกล่าวโทษท่านอย่างนั้นและท่านตวงให้เขาด้วยขนาดอันใดพระเจ้าก็จะทรงตวงให้ท่านด้วยขนาดอันนั้นด้วยในมัทธิวบทที่7ข้อที่1และข้อที่2นะคะเราจะจบลงในช่วงนี้นะคะเพื่อที่ว่า เราจะสามารถ ต่อไปในครั้งหน้าได้นะคะก็วันนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วพระเจ้าไม่ประสงค์ให้เรา เข้าสู่วงจรของการ ปฏิเสธคนอื่นในบทที่1ใช่ไหมคะจำได้ไหมคะเราย้อนกลับวงจรด้วยการใส่อะไรลงไปคะใส่ความรักลงไปวงจรการปฏิเสธ จึงหลุดไปนะคะแล้วเรากำลังอยู่ในตอนนี้อยู่ในวงจรของการพิพากษาเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปครั้งหน้าว่าเราจะย้อนวงจรและจะหลุดจากวงจรการพิพากษาผู้อื่นได้อย่างไรนะคะ เพื่อที่ถึงที่สุดปลายเราทุกคนจะเข้าสู่การให้โอกาสและให้อภัยคนอื่นอย่างสมบูรณ์ค่ะ สุดท้ายนะคะขออาจารย์คริงอธิษฐานเพื่อเรานะคะ
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์จริงๆที่ทรงเมตตาอวยพระพรเราทั้งตอนช่วง ก่อนหน้านี้แล้วก็ช่วงชั้นรวีขอพระองค์เมตตาอวยพระพรน้องแล้วก็อวยพระพร พระองค์ทั้งหลายทุกคนผู้เรียนทุกคนด้วยที่จะได้รับความรู้ความเข้าใจสติปัญญาที่มาจากพระองค์แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตเพื่อชีวิตของเราทุกคนจะได้จำเริญขึ้นเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์และเปลี่ยนไปด้วยความรักความเมตตาในเสรีภาพและไม่ตกอยู่ในวงจรที่ ไม่เกิดประโยชน์ต่อชีวิตของเราและไม่ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอปกป้องดูแลเราทุกคนและอวยพรเราพระองค์ทั้งหลายทุกคนด้วยขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน